มันคืออะไร อ้าวโดนด้วยเฮ้ยโดนเว้ย เฮีย โดนเว้ย โดน ไม่รู้อะไรไม่รู้ เฮ้ยยี่สกป่ะวะ เหมือนยี่สกว่ะแดงๆว่ะ ก็ไม่รู้ จริงๆด้วย จริงๆด้วย ออกมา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  ออกมา ไอหาตอนล่องดำๆเว้ย ล่องไปทางขวาดำๆไม่รู้ปลาอะไร เข้าเต็มตัว แต่ตัวไม่ใหญ่ว่ะ 2-3 โล แต่ไอตัวใหญ่นั้นผ่ายิงไม่โดนแม่ ไอ้นี่มาเช้าแห้ว มาเช้าแห้วรอบนี้ได้ รอบบ่ายได้ สวย แต่ตัวไม่ใหญ่แม่เสียดายตัวใหญ่ยิงไม่โดน ตัวใหญ่ยิงยากกว่านี้อีก ไอ้ยิงง่ายกว่านี้อีกไม่ใช่ยิงยาก กลางตัวเลย อุ้ย2 โลได้มั้ง2-3 โล จากเมื่อเช้า ไม่เจอนะ เช้าไม่เจอแล้วมารอบบ่าย เข้าที่ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งครับ ซุ่มปลานิลปลานิลปลายี่สกปลาโดครับ ยี่สกตัวใหญ่ นาเขาซุ่มอยู่นู่น
หลานเข้า กอดกันอยู่ในพุ่มตรงเนี้ย
อ๋อ เดี๋ยวช่วยดูให้
เนี่ยก็จะขึ้นตรงพุ่มตรงเนี้ย น้ำหวั่นตลอดเลย เริ่มมีลมทั้งวัน
เมื่อวานโหเมื่อวานลมทั้งวัน
โอ้โหสิวะ นึกว่าตามไป
อะไรปลานิลเหรอ
โอ้สิอีก
ฮะ ปลาโดหรือปลานิล ยี่สกเหรอ แล้วไงหลุดเหรอ
น่าจะเนื้อขาด
เอ้า ปลาโดครับ นึกว่าปลาช่อน นึกว่าปลาช่อนปลาโด โอ้ตัวโตอยู่มั้ง2 โลได้อยู่ นึกปลาช่อน เลาะมา โอ้ตัวก็ไม่เท่าไหร่ไม่ขี้เหร่ครับ2 โลได้อยู่ มาแล้วครับ ร้อย พนิน โดนโดนโดน สองตัวเมื่อกี้ โอ้ใหญ่อยู่ ได้ใช้ได้ ได้ครับแต้มที่สอง เอาไว้ข้างล่างครับยังไม่ได้เอาขึ้น เดี๋ยวรอลงไปเอาทีเดียว ตอนที่แรกเห็นตัวเดียวนะ แต่พอยิงไปแล้วก็โจรสองตัวเลย เลยไม่ทันได้พิจารณาเลยตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าเห็นสองตัวนั้นยังพอแบบ ดูว่าตัวไหนตัวเล็กตัวใหญ่ ตอนเห็นตัวเดียว แต่พอตอนกระโจนสองเลย เจ้าเลยปลาดู ปลาดู นี่สองตัวอ๋อ ป่าวะ ใช่ไหมนะ ใช่ปลานิลป่าวะ ใช่ปลานิลป่าวะ น่ะปากใช่ป่าวะ รอแม่งเลย
ได้ป่ะ เนี่ยขึ้นอยู่ตรงเนี้ย
ใช่แหละ
ฮะ
ใช่แหละ
ปลาหามาเลาะมาฝั่งนี้นี่มองไม่เห็นตรงนู้นอ่ะ
โหนี่มันขึ้นตรงนี้เลยโอ้โหตายกู นี่
เนี่ย
ว่ามองเหมือนปลานิล
ไม่ใช่
ขยับปากมิบมิบมิบอยู่ใต้ผักตบ
ไม่ใช่
ใช่เนี่ย ลงไปดูให้หน่อยดิ ไหนๆก็มาแล้วโอ้โห โหแสดงว่ามันอ๋อมันไม่ได้ไปหามึงมันอยู่นี่
เออ
นี่เนี่ยคู่นี้แหละคู่ใหญ่เนี่ย แสดงว่ามันอยู่นี่โหแม่งกำหนับ คู่หนึ่งเลยแม็กเมื่อกี้เนี่ย ดีนะกูยิงกูเห็นแต่หัวสันหลังหัวเนี่ยแวบหนึ่ง
โดนอีกตัวนึงอ่ะดิ
ฮะ
โดนอีกตัวนึงดิ
เหลืออีกตัวหนึ่ง คู่หนึ่งเลยอ่ะ
เอาแล้วอันนั้นผูกไว้ทำไมอ่ะ
ฮะยังไม่อยากเอาลงยังไม่อยากลงไปเอา ยังไม่อยากลงไปเอา
อ๋อล่อไว้ กระสอบไปไหนอ่ะ
กระสอบไม่มี เออ ตายละแต้มที่3แล้วเว้ยวันนี้เว้ย
สามแต้มแล้วไง
3แล้ว โดตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่งแม็กตัวใหญ่เนี่ยเท่ากันเลยเนี่ย
หมวกก็ไม่ได้ใส่
กูนึกว่ามันจะเลาะไปหามึงนู่น
มองไม่เห็นหรอกเลาะ
กูว่าจะร้องบอกมึงแล้วว่าปลาล่องไปหามึง <laughs> เขียดสึกเดินมานี่ สงสัยจะไม่เจอแล้วล่ะ รออีกตัวหนึ่ง คู่กับปนินนี่ ตัวคู่กัน ไม่เจอเลยสงสัยจะไปไหนแล้วเนี่ย ไม่รอแล้วนานแล้วครับเขาก็หนีผมกันหมดแล้ว ก็ไปแล้วนรัตก็ไปแล้วครับ ผมก็ต้องไปมั่งแล้วงั้น ได้3ตัวครับผม ปลานินวันนี้ได้ปลานิน2ตัว ปลาชะโดตัวหนึ่ง ชะโดตัวเล็กครับ ผมว่า จะ ได้3ตัวครับวันนี้ แล้วเดี๋ยวก็จะตัดรวมๆกับ โอ้โห อันนี้เข้าไปแบบ เต็มเต็มโหนกเลยนะฮะ นี่ครับ เข้าเต็มๆเลย เข้าเบ้าเลย พระปามันหันมาพอดี อะไรมาแอบขโมยกินวะเนี่ย แทะเนื้อปลากูไปหน่อยนึงแล้วเนี่ย นี่ปลาโดอีกตัวหนึ่งโอ้โหยังไม่ตายอีกเหรอ ปลาเหนียวกว่าเรา สวยงาม3ตัวครับ3ตัวเลย โอเค3แต้ม แต้มบิ๊กๆเลยนะ นี่ ปลานิล ใหญ่ เลอะเลย แล้วก็ปลาโด นี่ครับปลาโดนะ2 โล แต่ปลานิลตัวนี้เลย เบลอเลย เบลอ2 โล2 โลได้แล้วครับตัวเนี้ย ตัวนี้สักโล3 โล 4แต่ก็ใหญ่ครับ มาดูเลย <laughs> นี่ถ้ามือกลางพอดีเลย กลางนิ้วพอดีเลย พอดีกับปลาเลย โอเค ยังไงก็กลับก่อนแล้วครับผม3 แต้มมันหมาน เดี๋ยวก็จะรวมกับคลิปที่ไปยิงที่มายิงกับน้าเปรมตรงนี้ครับ ก็ที่ได้ยี่สกไป โอเคเมื่อวานนี้ได้ยี่สกไป โอเคครับผมกลับแล้วครับ สวัสดีครับผม